ขอบคุณครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อ๋อนึกว่ากลับเพิ่งมาใช่ไหมเนี่ย นึกว่า นึกว่าเดินจะเดินกำลังจะกลับ อันนี้มีพี่ตำรวจมานะครับผม สามนาย เห็นไหมสามเลยฮะ วันนี้ มาดูหรือว่ามาทำอะไรครับ มาดูใช่ไหมครับ นี่
อุปกรณ์ไลฟ์สดนะ
เห็นว่า เจ้าหน้าที่อุทยานจะมา สงสัยประชุมยังไม่เสร็จนะครับ
นี่แหละฝนตกคือปัญหาไม่แค่
เห็นเขาว่าเมื่อวานตอนกลางวันฝนตกไม่รู้ยังไง
เรางาน
ขออนุญาตนะ ดอนถ่ายรูปแน่นะ
ได้ครับผม
ขออนุญาตถ่ายหน่อยครับ
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
ครับครับ เป็น FC คนตามตลอด
เห็นไหมครับ ดีครับผมมาเลย
ดูนี่แหละถึงจะได้มา
ส่วนใหญ่ก็ดูจากช่องผมนี่แหละครับ เป็นหลักเพราะว่าอยู่ประจำพื้นที่
โอ้โหตรงนี้เนาะอันตรายมาก
นี่แม่ใส่รองเท้าแตะมาด้วยใส่รองเท้าก็ไปแทงเนี่ย
ตกพื้นที่นะพี่
วันนั้นเท้าผมเป็นแผล
มาดูความเรียบร้อยเลย มาดูพื้นที่ มาถ่ายอาจจะได้เอาไปถ่ายเนี่ย
นี่ถ่ายไว้เป็นหลักฐานครับ ว่าใครมา
มันเป็นธรรมชาติ ให้เราได้ดู
ใช่ครับ
ใกล้บ้านด้วยไม่ต้องไปไกล
ไม่ต้องไปถึงบึงกาฬครับ
ใช่บึงกาฬก็ไปมาแล้ว สุดหมดแล้ว
<laughs> บึงกาฬก็ไปมาแล้ว
ใช่สุดหมดแล้วใหม่ๆ จับไข้ ผมว่ามันเหนื่อยที่ว่าเขาทำกระไดมากกว่า
อ๋อ แล้วเทียบจากบึงกาฬกับเดินที่นี่อันไหนเดินง่ายกว่ากัน
อันนี้ ง่ายกว่า
อันนี้ง่ายกว่าเยอะเลย
อันนี้ง่ายกว่าอันนู้นโอ้ยนั่นโหด สุดยอดเลย
บึงกาฬผมยังไม่เคยขึ้นไป
โอ้โห
ยังไม่เคย
ต้องเตรียมร่างกายพร้อมเลยครับ
แต่คงไม่ได้ไปแล้วครับเพราะว่า ไม่ใช่ทางโน้นเท่าไหร่
แต่ว่านั้นคุ้มบึงกาฬคุ้มนะ
เพราะว่าเขาทำไว้สวยแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เขาพัฒนาไปเยอะแล้วมันก็หลายปีแล้วเนาะ
แต่เดี๋ยวนี้เป็นกระไดเหล็กแล้ว
เป็นอะไรเหล็กแล้ว
เป็นเหนื่อยหน่อย ระยะการขึ้นก้าวอย่างเงี้ยง่ายกว่าแต่นั้นก้าวกระไดจะเหนื่อย อันนี้ของห้างอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้เขาชุดอะไรเนี่ย
ของกล้องโปรดัก
CC
ซีซีวิชั่นนะพี่แว่นตานะคะพี่ตัดได้
อ๋อแว่นเหรอ
แว่น
อ๋อ โอ้เดี๋ยวของผมอันเก่าให้พังก่อนอันเก่าก็10,000 กว่าบาทแล้ว
ใช่ใช่ ของเก่ายังใช้ได้อยู่
ของเรามันยี่ห้ออะไรนะอันเก่านะ10,000 กว่าบาทเนี่ย ยี่ห้อดังอยู่ที่มันอยู่ตามห้างนั่นแหละ
ของเก่ายังใช้ได้อยู่
ฝนตกบ่อยแต่ว่าน้ำก็ไม่ได้ขึ้นนะครับทุกคนเพราะว่า มันไม่ได้ตกต่อเนื่องหลายวันมันก็เลยไม่ท่วม นะถ้าเป็นน้ำที่ไหลมาจากที่ต้นน้ำมันก็ละผ่านไปเฉยๆ
โอ้ถ้าไปบึงกาฬเป็นไรพูดถึงน่าเที่ยวบึงกาฬน่าเที่ยว ขึ้นไปนี่แบบ
เช้านี้คนเดินเยอะแล้ว มันพื้นมันก็เลยแบบว่าเดินสบายขึ้นถ้าเรามาเดินคนแรกๆเนี่ยรับรองเลย <laughs> ไม่อยากจะคิด
บึงกาฬนี่เป็นไกด์
ผึ้งทำไมมันบินตามวะเนี่ย นี่มันบินตามทำไมเนี่ยผึ้งตัวเนี้ย จับแล้ว
แต่มันต้องจ้างไกด์ ขึ้นหรือไม่ขึ้นเที่ยวกันหลง บึงกาฬ
ใครไม่รีบมาดูเดี๋ยวพลาดนะครับเพราะว่าหน้าแล้งนี่ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะ ปิดชั่วคราวหรือยังไงหรือว่าจะมีแผนไหมครับมีแผนสำรองหรือเปล่า ต้องรอดู แต่ผมก็จะเสนอให้นั่นแหละว่า เจ้าหน้าที่ต้องเฝ้าอ่ะ 3-4 เดือนอ่ะ คัดเข้าคนออกอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าก็เปิดดีต้องเข้าไพ่ดู
ไม่ให้จุดธูปจุดเทียนอะไรเงี้ยก็ มันก็มาได้ไม่เป็นอะไรนะครับมาดูเฉยๆมาไหว้มือเปล่าเลยแหละ นะครับก็ได้เหมือนกัน
จะได้ต้องป่าไผ่อะ
อุ้ยทางทรหดอดทนแท้ๆ
อันนี้ง่ายสุดแล้ว อันนี้เบาสุดแล้ว
อันนี้แต่งชุดมาลำหรือว่าทำอะไรพี่ทำพิธีอะไรไหม อ๋อไม่ได้ทำเนาะ
เพราะเดี๋ยวจะไปวัดที่อื่นกันต่อ
อ๋อเห็นแต่งชุดมาเต็มนึกว่ามาลำ
สายหมด
ทำไมเปล่าไวจังเลย เปล่าค่ะ <laughs> เหมือนกลัวอะไรสักอย่าง แต่งตัวเต็มยศ นึกว่าร่างทรงก็ตกใจหมด
โอ้ถ้าไปบึงกาฬ1 วันเลยนะครับตรงนั้นยกให้เลย
หรือเขาเห็นกล้องหรือเปล่าวะ
ขึ้น
ก็เลยไม่กล้าพูด
3 ชั่วโมงกว่าเลย
โอ้โห มาดูอะไรอีก ต้องหาจังหวะแซงแล้วนะเนี่ย
ใช่มันเขาเดินช้าได้ไหม
เดินช้าต้องหาที่แซงนะ
ใช่เสียเวลาเลย พวกมีโอกาสไปเที่ยวนะ บึงกาฬ
อ๋อครับ
บึงกาฬภูทอก
นี่แสดงว่าน้ำลงอีกนะเนี่ยทุกคนเนี่ยดูสิ เหมือนมัน ผมเดินทุกวันมัน
เขามาดูอะไร
เหมือนมันลงไปอีกนิดนึง แต่ว่ามันจะถ้าจะชัดเจนกว่านี้ก็ต้องไปดูข้างใน
โอ้ทหารก็มีด้วย น่ากลัวนะ
ดูอะไรกันครับเนี่ย ดูอะไรกันนะ
ตัวอะไรอ่ะนั่นน่ะไม่มีตัวดิ้นๆอยู่ตรงพื้นที่มันคล้ายเป็นรูปหัวใจ
ตัวเงินตัวทอง
อะไรอ่ะ
อ๋อมันกำลังกินอะไรสักอย่างหรือเปล่า
ตัวอะไรไม่รู้
แย้หรือเปล่าแย้ตัวใหญ่หรือเปล่า
ไม่รู้นะตัวอะไร
น่าจะเป็นแย้ครับ
มันเหมือนอาการของเราเลยตอนที่เราไม่สั่งอ่ะ
มีตำรวจตามมาอีก 2 เป็น 5นะเชิญเลยครับ ตำรวจ5 นายแล้วนะครับทุกคน สงสัยวันนี้จะเยอะนะ ก็ น่าจะมาดูแลความปลอดภัยให้กับ อุทยานด้วยมั้ง ผมก็คงจะได้หาซื้อรองเท้าผ้าใบเพิ่มอยู่ใบหนึ่ง ใบเก่ามันขาดแล้วนะครับ วันไหนที่ฝนไม่ตกก็จะใส่มาได้ เมื่อกี้มีพี่คนหนึ่งถือแผงไข่ออกไปนะครับ2 แผงสงสัยแจกไม่หมดหรือว่าไม่ได้แจกนี่ รองเท้าบูทยี่ห้อนี้เหมือนจะซื้อในShopee เลยนะ เพราะผมจำได้ เพราะว่าผมแปะลิงก์ขายอยู่นะครับทุกคนฝากเข้าไปซื้อในลิงก์ช่องผมด้วยนะ มันจะมีแปะลิงก์อยู่ข้างล่างใต้คลิปใต้โพสต์อะไรอย่างเงี้ย เป็นของ Shopee ราคาถูกครับไม่แพง ใส่ดีเลยนะดูพี่เขาใส่ที่มันจับดีเลยนะ พื้นมันจับดี ไม่รู้ว่าพี่เขาซื้อมาจากใต้เพจผมเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่เคยมาใกล้ยัง
ใกล้แล้วครับผมใกล้แล้ว เนี่ย ถ้าพี่เดินไปถึงตรงโขดหินใหญ่ๆนะฮะเห็นข้างหน้าไหมฮะ แปลว่าเหลือประมาณสัก200 กว่าเมตรอะไรอย่างเงี้ย
โอเคไม่ไกล
ถ้าถึงก้อนหินตรงนั้นใหญ่ๆนะ
โอ้ยอย่างนี้เดินทางง่ายครับโอ้ย บึงกาฬนะเดินขึ้นเขาตลอดเลย แต่ขึ้นมาก็ต้องไปรอคิวข้างบนคนเยอะ นิดเดียวครับถึงแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคน อีกนิดเดียว
ที่ ตรงไหนดังๆไปเรียบ อันนี้ก็ต้องให้พี่กันไลฟ์บอกไม่ใช่ครั้ง
นี่อันนี้เป็นจุดน้ำวน หินสองหินก้อนนี้จะมีน้ำวนครับ บางวันก็วนแรงบางวันก็วนเบา
พระธาตุหิน
แล้วแต่วัน
พระธาตุหิน
อีกนิดเดียว คอยให้ดูผมทุกวันแหละจะจำได้เลย จำแบบแม่นๆเลยมันมีคนทำภาพ AI นะทุกคนนะที่เป็นน้ำวนใหญ่ๆนะเป็น AI นะ
เดี๋ยวแฟนผมไม่มาเนี่ยเดินมามันเดินกลับรถไม่ไหวมันล้มแฉะ เข็ดไปบึงกาฬนะเยอะ ที่นี่เขาศักดิ์สิทธิ์นะครับคุณย่าเคยมา ไม่เห็นว่า
อ๋อนี่มีไม้คนละท่อนเลยครับนี่
จ้า
ท่อนใหญ่ๆเลย
คุณตาไม่
แข็งแรงว่าอย่างนั้น
คุณตาแต่งตัวตามสบายน้ำหนึ่งพัดหนึ่ง
อู้ แสดงว่าน้ำพัดแรงนะเนี่ย ตรง นี้เลิกขึ้นเยอะเลย แต่ถ้าดูจากที่โขดหินตรงนู้นแล้วแสดงว่าน้ำก็ไม่ได้ลงเยอะเท่าไหร่เท่าเดิม เท่ากับวันก่อนนั่นแหละพอๆกัน ดูจากระดับหิน ตรงนั้น
ที่ประมาณสักเดือนนึงเนี่ยเจอกันนะ
แต่ฝั่งนี้ดูเหมือนมันลงเยอะนะนี่
ถึงเดือนไหมครับเนี่ย
ถึง ครับ
มันถึงเดือนไหมเนี่ย
ครับ
เขาไม่เจอนะ
เพิ่งเจอได้ประมาณ2 สัปดาห์ เศษ15 16ยังไม่ถึง3 สัปดาห์ประมาณ20 วัน
ประมาณข้างหน้านี่ใช่ไหม
ครับถึงแล้วนะมองไปก็เห็นเลย
ก็ดูอย่างนี้ไม่เหมือน
โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ เอาไว้ต่อกัน EP หน้านะติดตามในคลิปถัดไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน ว่าถึงแล้วนะครับผม วันนี้น้ำก็ไม่ได้ลงเท่าไหร่นะดูแล้วแบบ มันขึ้นด้วยซ้ำไปขึ้นมานิดนึง นี่ครับถึงแล้วครับ ซูมให้ดูนิดนึง เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ